ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่ช่อง Just Jay ค่ะ วันนี้อยู่กับเกม Yggdra Chronicle นั่นเอง วันนี้นะคะพาสาวๆเนี่ยมาหาทุกคนกันหน่อยดีกว่าเนาะ ก็เล่นเกมแบบว่าผ่อนคลายจิตใจคลายเครียดบ้าง แต่ว่าคอนเทนต์วันนี้เนี่ยของเราคือการ ตะลุยอารีนา <laughs> ไม่รู้ว่ามันคลายเครียดหรือมันจะเครียดกว่าเดิมนะคะในการลงอารีนาวันนี้น่าจะได้ประมาณ สิบ ไม้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไต่ได้ถึงประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้ก็อยู่เอ่อแพทิน่าเนาะ อันดับ พัน กว่าๆเนี่ยก็ถ้าเข้าไปใน พัน ก็น่าจะโอเคแล้วแหละเออเพราะว่าไม้มันไม่พอนะคะวันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนเนี่ย มา ลงอารีนาด้วยกันเนาะเป็นเพื่อนกันเนี่ยเออ <laughs> นอกจากจะมาตะลุยอารีนาแล้วนะคะ จะพามาส่อง top เซิร์ฟดู meta ที่เปลี่ยนไปด้วยเนาะหลังจากตัวซัมเมอร์เข้ามาเนี่ย รู้สึกว่าช่วง top top เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนตัวที่ใช้เหมือนกันเนาะไปใช้แบบเซตซัมเมอร์ด้วยเดี๋ยววันนี้เรามานั่งดูด้วยกันนั่นเองอะถ้าคนอยากดูแล้วนะกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะแล้วก็ไป ดูกันเลย มาทุกคนก็ก่อนจะไปตะลุยเนาะมาเช็คกันก่อนว่าเดี๋ยวนี้เขานิยมใช้ตัวไหนกันนะหลังจากที่เซตซัมเมอร์เข้านะก็จะเห็นคอลเลกชันซัมเมอร์เนี่ยอยู่ทั่วๆไปเลยนะใน top PVP เนาะ Grandmaster นะคะเขาเลือกใช้น้องมารุรุชุดว่ายน้ำนะซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวฟรีเนาะจากกิจกรรมขุมทรัพย์ด้วยนั่นเองนะก็สามารถได้รับฟรีนั่นเอง ห้า ดาวเนี่ย แล้วก็อันนี้นะคะเป็นตัวละครล่าสุดเลยที่อยู่ในตู้นะคะอย่างอาพิสซัมเมอร์เนี่ย ก็จัดมา ห้า ดาวเหมือนกันนะตัวนี้ skill ค่อนข้างดีเหมือนกันแต่ว่าเจไม่เคยเอามาลงในส่วนของ PVP เคยแต่เล่น PVE ก็ค่อนข้างดีมากๆแล้วก็มารูรุนะฮะอันนี้แพทริเซียซัมเมอร์แพทริเซียสามดาวอ๋อ น่าจะเอามาป่วนเอามาหัก เอส พี หรือเปล่าไม่ชัวร์โดนขโมยเอ่อตัวอีเทอร์นะมารูรุก็สามดาวเองนะโหแต่ว่าปั้นเอาเอาขึ้นมาสูงเหมือนกันนะเนี่ยเออ แล้วก็อืม ที่สามยังเป็นปกติที่สี่ก็ใช้เซตซัมเมอร์เนาะน้องมารูรุนะคะโอ้เป็นแท้ง อ๋อเดี๋ยว อ๋อก็คือ มารูรุแท้งแล้วก็ใส่อันนี้ธาตุรักมารูรุนะฮะมีทั้งมารูรุปกติและมารูรุซัมเมอร์เนาะ อันนี้ยังปกติอันนี้เปลี่ยนเป็นมารูรุแล้วนะฮะเออเหมือนแท้งเขาจะ แท้งเขาจะเปลี่ยนไปใส่เป็นมารูรุนั่นเนี่ยก็คือถอดมารูรุตัวเก่าออกนะคะแล้วก็ใส่มารูรุซัมเมอร์เข้าไปเนาะบางคนก็มีเสริมแพทริเซียหรือว่าบางคนก็มีเสริมอาพิสเข้ามาในทีมนะ น่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวไว้เราไว้มาลองจัดทีมซัมเมอร์เล่นกันดูนะแต่วันนี้เอาทีมปกติก่อนนะเพราะว่า ทีมทีมปกตินี่ก็จะสู้ไม่ไหวอยู่แล้ว ดู meta เสร็จปุ๊บเรามาลองเล่นกันดีกว่าเนี่ยก็เดี๋ยวเจอกับคนนี้ละกันเนาะพลังสูงกว่าเรานิดหน่อยก็ก็ไม่นิดก็เยอะอยู่ <laughs> ประมาณพันกว่าๆนะก็สำหรับทีมที่จะใช้นะคะก็จะมีมารุรุเนาะเป็นตัวแท้งปกติเลยนะคะแล้วก็จะมีกาเบร่านะคะตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับตัวเดี่ยวที่น่าจะแรงที่สุดณปัจจุบันแล้วเนาะยูเรียนะคะก็เอามาลบเกาะเนาะลดกายภาพลดเกาะกายภาพเนี่ยก็จริงๆไว้ตรงกลางมันจะได้ในส่วนของโบนัสนี่ด้วยนะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับพลังงานอีเทอร์นะคะ เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอจัดจัดจัดทีมกันอ่ะประมาณนี้แล้วก็เอ่อ อิสกาเนาะอิสกาตัวนี้เอามา combo เสียเลือดกับเอ่อกาเบร่าแล้วก็มีน้องโซเนียนะเอามาเก็บมัดรวมตัวรวบนะคะ ฝั่งตรงข้ามนี่มีตัว summer อย่างอาร์พิสด้วยนะแล้วก็ยังมีตัว summer แบบน้องไอ้นี่อีกนะน้องแพทริเซียนะมาเจอกับทีม summer ว่ะทุกคนไม่รู้จะชนะได้หรือเปล่านะพลังเขาก็ค่อนข้างเยอะอยู่ชึบ มาฮะเราน่าจะได้เปรียบอยู่เพราะว่าเราได้เปิดก่อน <laughs> เปิดก่อนได้เปรียบ คูณสามไปเลยกลาง อ่ะฟาดไปแล้วก็ลดเกาะ เออ ลดไปฮะ ถ้าแทงเขาแตกทุกอย่างน่าจะเป็นเรื่องง่าย แต่ไม่รู้ว่าแทงเราจะแตกก่อนหรือเปล่านะเพราะว่าแทงเขาเวลหกสิบห้าด้วยนะ เออปาดมา ลดเกาะอื้อ มาฮะถึงตาเราแล้ว มาทีใครทีมันอุ้ย มา ปาดไปเออเป็นป่องตอดไปนะทีหนึ่งอุ้ยตอด <laughs> มาฟาดไป โอเคตาลอุ้ยมาได้ปะแตกพอดีสวย สวยจะจัดนะฮะที่เหลือก็ง่ายแล้วนะ อาพิษใช้อันติมาชึบอือหือ โอ้โอ้โหเราเราตายหนึ่งนะฮะ แย่ละ ว้ายเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นทุกคน เฮ้ยเมื่อกี้คือ skill อะไรทำไมมันดึง มันดึง เอ้ยโซเนียก็ไม่ใช่ปะเมื่อกี้โซเนียไม่ได้ยิงเราปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้คือมันเร็วเกินไปทำให้ เฮ้ยเมื่อกี้คือภาพตัดนะฮะ คือหันมาอีกทีนึงตัวเราแตกหมดทุกตัวคือเขาใช้อาพิษเมื่อกี้ใช่ไหมแล้วก็ skill สามเป็น skill หมู่ฟาดเราทีนึงนะเรียกได้ว่าเจ็บเจ็บตายกันหมดเหลือแค่ตัวกาเบล่าเมื่อกี้โอ้โหไม่ได้การละนี่คือจ้ะคือเหตุผลว่าทำไมอาพิษถึงถูกเอามาใช้ใน พี วี พี เดี๋ยวเราต้องไปปั้นนะไม่ได้การ ไม่เป็นไรแมตช์แรกแพ้ แมตช์ถัดมาเราจะไม่แพ้ทุกคนพลังสูสีคู่ขี้กันอยู่ คือเจออาพิษนี่คือไม่สู้แล้วนะ <laughs> โอเคได้อยู่แต่ตัวนี้ก็แรงตัวนี้ก็แรงนะไม่เป็นไรลองดูอยากเอาอาพิษลงเลยฮะผมนี่ปั้นอาพิษแทบไม่ทันโชคดีที่เปิดเก็บไว้ตอนนี้ใครยังไม่เปิดก็คือสามารถไปเปิดได้เพราะมันยังอยู่ในตู้อยู่แต่รีบหน่อยเดี๋ยวมันจะหมดก่อนนะ มากลางไปบัฟไปฮะจังหวะนี้ ขอขอสักคูณสองแล้วกันเออไอเนี่ยมันแรงอ่ะบับแตกเออแตกจริงด้วย มันแรงอ่ะงูมันฉกแรงจัด ตัวนี้เจก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เจค่อนข้างกลัวนะ เพราะว่าถ้าแท้งเราเอาไม่อยู่เนี่ย คือแตกได้ง่ายๆเลยนะ เราจะเสียเปรียบทันทีเมื่อแท้งเราหายนะฮะ อ่ะฝั่งเขาเสียเปรียบละ เพราะว่าแท้งเขาหายหนึ่ง ฟาดไปชึบ อื้อหือ เสียเลือดนะฮะ ติดเสียเลือดกัน อือ เนี่ย ติดเสียเลือดนะฮะ จะเอากาเบล่ามาแบบอิส อิสกา อิสกามาเนาะ ให้มันติดเสียเลือดนะ ตอนนี้แท้งเราแตกแล้ว แต่ว่าน่าจะชิวๆนะ ได้อยู่ เพราะว่าเราได้เปิดก่อนด้วยประเด็น <laughs> เปิดก่อนได้ปูด ยิงไปเออ รวบจบ รับจบ อืม โซเนียบอกรับจบเอง เฮ้อ มา โอเค นี้ก็น่าจะชิวๆหรือเปล่า พลังน้อยกว่าเราด้วย อืม ตัวละครก็คล้ายๆกันนะ เขามี เขามีน้องคนนี้ด้วย น้องคนนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น เอ่อ ตัวที่ช่วย support เขาใส่ เขาใส่ support มาสามเลยนะ แต่ดูเรานะ support ไม่ทันใช้ เพราะเราเจาะก่อน เน้น เน้น damage นะคะ เราเน้นโถม damage แต่เราต้องเช็คทีมดีๆด้วยนะว่าแบบ เออ ไม่ใช่จะไปโถม damage มั่วซั่ว บางทีก็แตกได้นะ เพราะว่ายืนไม่อยู่ ไม่มีแบบตัว support ไม่มีตัวเพิ่มอีเทอร์ ไม่มีตัว heal อะไรเงี้ย ต้องเช็คดีๆ เปิดก่อนอาจจะไม่ได้ปูดเสมอไปนะ มา โอเค buff ลดเกาะเราแล้ว เสียเลือดลดเกาะ มาตาเราของแท้ ปั่นไป อืม อุ้ยทำไมมันแข็งอยู่นะ แข็งอยู่นะแทงเขาอะแต่ไม่แต่ไม่รอดวะ นั้นเรียบร้อยฮะ แท้งแตกคือทุกอย่างคือมีความเสี่ยงสูงนะ แต่เจก็เคยเจอครั้งหนึ่งที่ทำแท้งฝั่งเขาแตกแล้วแต่ว่าเราตาย <laughs> จังหวะนั้นก็มีเหมือนกันนะ จังหวะเกมพลิกนะฮะ โคตรฮา คือกะสบายใจแล้วว่าแบบได้แน่ได้ชัวร์อะไรเงี้ย สรุปตายนะ นี่เราได้ buff แล้วฮะ buff จากพระเจ้า มา ตานี่แหละ โดน โซเนียยิงทีดิ ขอ ulti หมู่ที แต่น่าลองอาพิสมากเลยอะอาพิสแบบน่าสนใจมาก ปิ้ว จิ้ว แรงอยู่ เฮ้ยอย่าบอกว่าโซเนียเขาจะได้เปิดนะเนี่ย โซเนียเขายิงก่อนเราแตกเนี่ย buff มาแล้วลดเกาะแล้ว ยังไง อือปูกลางโล่ โซเนียเขายังไงวะเนี่ย โอ้ยโอเค ได้อยู่ได้อยู่ เราเราเรามาเรามา เออ จิ้ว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 ปิ้วแตกนะ บอกเลย อย่าให้โซเนียได้เปิด เป็นตัวที่ เป็นตัวที่ดีจริงๆนะสำหรับโซเนีย ไม่ได้หายากเกินไป ไม่ได้หาง่ายเกินไป แต่ว่าปั้นได้ เออสายฟรีแบบมีอะ แล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าติดอันดับด้วยนะโซเนีย เนี่ยโซเนีย โซเนีย โซเนีย คือโซเนียนี่คือ number one สุดๆ <laughs> คือโคตร tier เอส เอส นะ เราเจอสองแท้งนะทุกคน มา ไหนดูซิว่ามารุรุจะเจ๋งแค่ไหนกันเชียว เขาใส่สองมารุรุนะธาตุรักมารุรุเฮ้ย บ้า ลืมดูอาพิษ เขาใส่อาพิษมาด้วย แต่แต่ว่าพลังเราเยอะกว่าปะ ไหนลองดู skill อยากเห็น skill อาพิษชัดๆ อ่ะ มา ช้าไปหรือเปล่านะ ฝั่งตรงข้ามนะ โอเค ตีปุ๊บ บัฟโอเค ลดความเสียหาย ตีปุ๊บ <laughs> แล้วมันตีน่ารักมากเลยปี๊บปี๊บปี๊บ เพิ่มเกาะ ยังไง อยากรู้ว่าอาพิษอาพิษไม่ได้เล่นนะ ใช้แท้งใช้ skill หมดละ ชิว แท้งเยอะไปก็ไม่ดีนะเพราะว่ามันมันแย่งอีเทอร์กัน อืม แต่ว่าข้อดีของเขาคือข้างหลังเขาไม่ค่อยโดนล้วงยกเว้นแต่ว่าเราจะเอาตัวล้วงมา เช่นแบบเป็นตัวที่มี skill แบบเจาะข้างหลังอะไรเงี้ยเออ ถ้ามีแท้งสองตัวข้างหน้านี่ก็ยากอยู่กว่าจะไปล้วงข้างหลังเขาได้ ยกเว้นแต่เรามี skill หมู่หรือ skill ล้วงนั่นแหละ แต่เราไม่มีฮะเรามีแค่ skill หมู่จิ้ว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 เรียบร้อยฮะหลังแตกหมดโอ้โหมารูรู เอ็ม วี พี ฮะมารูรูซัมเมอร์โคตรโคตร เอ็ม วี พี ฮะยืนต้าน damage ไม่ตายนี่ฮะไม่รอดกาเบล่ารับจบ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ลงซะแล้วตอนนี้เราอันดับเท่าไหร่แล้วเอ่ยเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดทุกคนเหลืออีกสามไม้นะ ต้องไปให้ถึงฮะฝันให้ไกลไปให้ถึง โหอันนี้คือเขาอันดับเก้าสิบนะ น่าจะไม่ไหวหรือเปล่า สองหมื่นสามพัน กว่ากว่ามีอาพิษร่างปกติอุ้ยนายุตะคู่กับโซเนีย เป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะคะเพราะว่าเขาจะละลายแท้งเราภายในพริบตาเพียงแค่เราหลับตาแล้วลืมตาขึ้นมาเราจะหายทันทีไม่เป็นไรเราต้องเชื่อมั่นในตัวน้องๆเราทุกคน เออ เปิดก่อนได้ปูดอยู่แล้วเว้ย ไป ฝั่งตรงข้ามอืม อืออาพิษต่อ มาฝั่งเราแล้ว ปั่นไปเออ เอ้ยได้อยู่สวยอือหือแตกพอดีปั่นโอเคเออแต่เขายังมีนายุนายุตะกับไอ้นี่นะโซเนียนะ แต่แท้งเรายังไหวอยู่แต่ถ้าเขา combo นายุตะโซเนียแท้งเราน่าจะละลาย อือหือ ยังไงลดเกาะเรา ลดเกาะเราเสร็จแล้วยังไงอือหือแรงแรง แรงอยู่นะฮะ มังกือเขาแรงอยู่ ปาดเรียบร้อยโอ้โหโคตรแรงฮะ เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับอิสก้าไง เออเดี๋ยวขอดูขอดู damage รวมอิสก้านะโนหนึ่ง เอ็ม วี พี ไปเลยทำ damage สามสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ สี่หมื่นกว่า ฝั่งตรงข้ามอ๋อคือเขาแพ้เพราะว่าเขาไม่ได้เล่นด้วยแหละประเด็น ดูดิ คือ damage เขาจริงๆเยอะนะแต่ แค่เราเปิดก่อนเฉยๆ <laughs> มาเราเหลือครั้งสุดท้ายแล้วทุกคนเราไม่ได้ที่แปดร้อยหรอ เอ่ออุ๊ยพลังน้อยอะเรารี สองหมื่นสาม อันดับหนึ่งร้อยหกหรอ เออ โอ้ยมีไอ้นี่แต่เจแอบจริงๆก็แอบกลัวอยู่นะเอริกา จริงๆคือแอบกลัวทีมที่มีเอริกาอยู่เหมือนกัน เอริกาสองตัวหรอ เออ ย้ายก่อน อ่ะไป ลองดูฮะไม่ลองไม่รู้ อ๋อรอบนี้รอบนี้น้องไอ้นี่เราได้เปิดก่อน กาเบล่าเราได้ปั่นไปที โอเค ลดกายภาพลดเกาะ เรียบร้อยเสียเลือดอิสกาปาดต่อเสียเลือดต่อ double เสียเลือดชิว เรียบร้อยโอ้โหไม่ไม่ปิดว่ะ โอ้ไม่ปิดว่ะนึกว่าจะปิดได้โอ้โหเราเขากลางโล่อย่างแย่แหละ อืมมาลดลบเกาะเรา ลดเกาะเสียเลือดมา แต่ฝั่งนั้นเนี่ยน่าจะยังไม่ได้ใช้ ulti ว่ะโอเคฝั่งเราได้เปิดได้ ulti ก่อน ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่ายังไง จิ้วเฮ้ย ใช่แรงอะไรขนาดนั้นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องโซเนียเราทำไมแรงเกิน เก้าหมื่นหกเลยเหรอ น้อง buff อะไรอ่ะ เอ๊ะ ยูเลียยังไม่ทัน buff เลยไม่ใช่เหรอ แปลกๆแต่ดีแล้วดีแล้ว แรงฟุดๆไปเลย อ่ะ วันนี้น่าจะได้เท่านี้หรือเปล่าซื้อไม่ได้แล้วเนาะ โอเคอะก็เป็นประมาณนี้จากที่ หนึ่งพัน เนาะก็ไต่มาที่ประมาณ เก้าร้อยสิบ เสียดายที่คือเจเล่นไปแล้วตอนเช้าไงแล้วก็คิดว่าเออเออเดี๋ยวมาไต่แรงกับเพื่อนๆดีกว่าเนี่ยก็นั่นเลยเดี๋ยวไว้ครั้งหน้ามาไต่อีกเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาตัวละครใหม่ๆมาลองลงด้วยนะพวกแก๊งซัมเมอร์ทั้งหลายรู้สึกว่า work เหมือนกันนะค่อนข้างเป็นตัวที่ดีซึ่งเจก็เก็บครบทั้งสามตัวเลยนะภูมิใจในตัวเองว่าในส่วนของอัญเชิญนั้นเทพธิดานะฮะเขาจะออกนะฮะวันที่ ยี่สิบเก้า นะทุกคนอย่าลืมนะฮะเดี๋ยวพลาดนะเออตอนนี้ก็มีตู้นี่ด้วยนะน้องลิซ่าจริงๆลิซ่าเจก็มีอยู่ยังไม่ได้ลองเล่นเลยแต่คิดว่า work เหมือนกันนะ เออเดี๋ยวมาทำแก๊งซัมเมอร์ลง arena ดีกว่าเป็น challenge เนาะน่าสนใจดีนะฮะก็วันนี้เป็นประมาณนี้ก่อนละกันนะไม้หมดพอดีอ่ะสำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้นะหรือว่ามีแนะนำนะการจัดทงจัดทีมเนาะหรือว่าเฮ้ยลองตัวนั้นอยากให้ลองตัวนี้อะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เช่นกันนะใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะแล้วเจอกันใหม่เหมือนไม่ เจอ ไอ